ไปดิ ไปดิ
อยู่
อีกอันนึง
ไม่อยู่
ไปแล้วนะ
มาดิ
อยู่ที่เดิมอ่ะ
ล็อกให้แล้ว
อยู่กลาง ฟองดีอยู่ไกลห้องไกลห้องไกลมีห้องไกลมีเต้เห็นปะ
รอดรอดรอด เฮ้ยพกไปพกไปหา
โอ้ดูชุดเดียว
เก็บดิเก็บดิ
หนีเข้าไป ยัด
ตายแล้วพกตายแล้ว
ตายยัดเออตัวยัดยัดดิ
ไม่พกตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วผมฟันตายแล้วพี่
โต้โต้โต้
ยัดได้ไหมน่ะ
โต้โต้ต่อ โต้ได้
ตาย
สวยหมด
หาพกก่อน
กูได้พก
ก่อน
พกอยู่หน้าประตูพี่พก
สวยสวย
กูได้หมดแล้ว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 ได้หมดแล้วได้แล้ว
ชนดิเฮ้ย
ยศ
เฮ้ยใครได้
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เติมมาพวกมึงเติมมาดิเติมมาดิเติมมาดิฟังกูเติมมาก่อน
อยู่ตัวมาอยู่
ไอ้ชนเฮ้ย
ยัดของรีวิวก่อนเลยธรรมดาเลย แล้วใครได้พกอ่ะ
ไอพีนายดีว่าเล่นผม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมฟัน
โอ้ เรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่อง
เอ้ย
ฉันนั้นมีแค่มือแต่เขานั้นมีอำนาจยิ่งคิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายต้องกลายเป็นยอมและฉันต้องกลายเป็นทาสจะร้ายหรือดีก็โยนมาได้ตามที่ใจ ยังคงต้องโดนรังแก ต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ ยังคงเจ็บตัวประจำต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใจไหม ไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ก็รู้ว่าใครเป็นใคร ก็รู้ฉันคงไม่กล้า ไม่หวังให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร แค่ขอให้มองดีๆชีวิตของคนมีค่าอย่างน้อยทุกคนยังคงต้องพึ่งพากันไป มีใครอยากโดนรังแก มีใครอยากเจอนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ มีใครอยากเจ็บประจำมีใครอยากถูกบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิต ที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใจไหม ไม่แค่คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ยังคงเจ็บตัวประจำ ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใจไหม ไม่แค่คนอื่นใช่ไหม สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม เหมือนคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ระวังตัวให้ดี สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ
เห็นมีตัวเข้าหลัง
เฮ้ยพวกนั้นอ่ะ พ่อค้าเป็นตัวมันเล่นข้างหลัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ยัง
เฮ้ยเขาดักฟอร์เจไว้ป่ะบาส
อะไร
มันดักฟอร์เจไว้อ่ะ
ปัญญา ของพี่มา
เอาแล้วไอ้สัตว์
ห้องอ่ะ
เอาแล้ว
ฟ้านะมาเหรอ
ของพี่มาร์ค
ฟ้านะ
อะไร
ฟ้าเหรอคอยมา
เอาอะไรอ่ะ
ลองกันดิ
มาสีดำไม่ใช่เหรอ
มาแล้วเราได้
แล้วสีฟ้าไปไหนอ่ะ
อ้าววิ่งได้
ได้ตอนไหน
ไปหนึ่งเต้เต้ช่วยกู
ไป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 
จับไปอีกครั้ง
เหลือซองเต้เหลือซอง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 
ห้าเลยวันนั้น
โง่ไงเฮีย
มันหลุดมันหลุดไอ้เหี้ยมันหลุด
เก็บตัวว่าเล่นโง่อีดีวะเฮ้ย
เหี้ยอะไร
เฮ้ยอย่าเก็บดีของผมผมเว้ย
งอม
อะไรมันในนี่ด้วย
ไม่สบายเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ
นี่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เต้น่าเกลียดเกินไอ้เหี้ย
ของฟรีครับ
วันนั้นกูไม่สบายเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กระเป๋า เฮ้ยหัว51โอ้51แม่ไปหมดเลย โอ้ เอามีข้างล่างกันเนี่ย
เก็บมาแล้วเก็บมา
มีอะไรมีอะไรครับ
ไอ้เต้เอาสไนมาแบ่งมึงดิไอ้เหี้ยกูยิงตายเหมือนกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่าเกลียดจัดเลยน้อง
มีมา
สร้างหัวตัวข้างล่างได้ปะ
ได้
ไอ้เร็ว
จะยัดไหมอ่ะ
บาสไปรอไหมเริ่มอ่ะ บาสรอเดิมไหม
มีตู้ไหมผมไม่มีตู้
บาส
ครับมีผมมี
บาส
อะไร